สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถขุดขนาด 20 ตันนะฮะเรียกได้ว่าเป็นตัวแรงเลยนะฮะของยี่ห้อ KOBELCO มาให้นำให้ชมกันนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรถขุด KOBELCO นะฮะรุ่น SK 210 HD-10 นั่นเองนะครับลูกค้าครับขีด10 หรือว่า Mark 10 นะฮะจากญี่ปุ่นนะครับซึ่งเจ้าตัวขีด10 ของญี่ปุ่นเนี่ยถ้าเกิดจะให้เทียบกับรุ่นศูนย์อาริยะบ้านเราเนี่ยลูกค้าครับเขาจะเทียบเท่ากับตัวขีด11 ของบ้านเรานั่นเองนะครับ เป็นปีเทียบเท่ากับตัวขีด11 ของบ้านเรานะเพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าตัวนี้เนี่ยคือรถที่เป็นรุ่นที่ใหม่ล่าสุดตัวท็อปสุดของญี่ปุ่นเขาเลยนะตอนนี้นะครับนี่แล้วก็ที่มาของเขาที่เป็นตัวแรงเนี่ยก็คือตัวนี้เนี่ยจะเป็นไฮบริดแบบนี้นะครับตัวมอเตอร์สวิงกับตัวปั๊มของเขาเนี่ยจะมีระบบไฮบริดเข้ามาช่วยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาทำงานนะฮะเวลาสวิงเวลาขุดงัดเนี่ยนะฮะแรงของเขาเนี่ยจะดีมากๆนะครับถ้าเกิดท่านไหนที่กำลังหารถนะฮะไปลุยงานหินนะฮะงานสายแข็งต้องการกำลังแรงขุดสวิงเยอะๆเนี่ยบอกได้เลยว่าเจ้าตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนผมลองมาแล้วนะฮะบอกเลยว่าแรงมากนะฮะตัวนี้นะครับนี่นะฮะ SK 210 HD นะครับแล้วก็มีหนำซ้ำตัวนี้นะมีลายแยกติดมาให้เรียบร้อยเลยแล้วก็ไม่ใช่มีแค่ลายแยกนะลูกค้าครับลายอุปกรณ์เสริมเนี่ยมีมาให้พร้อมนะฮะติดทั้งหัวคีบก็ได้นะฮะหัวหนีบปูนแบบหมุนได้ก็สามารถติดได้เช่นเดียวกันนะครับเนี่ยลายเขาจะมีมาให้3เส้นเลยนะครับลูกค้าครับนี่ดีมากๆนะฮะตัวนี้นะครับแล้วก็สภาพรอบคันเนี่ยโหงามนะฮะนางฟ้าเลยตัวนี้นะครับนี่สวยมากนะฮะบุ้งกีสวยตะขอยกน้ำหนักแน่นอนมีติดมาให้เรียบร้อยตามสายรถขุดจากญี่ปุ่นนะครับนี่สวยนะครับด้านข้างมีช่องเก็บของแน่นอนนะฮะติดมาให้เรียบร้อยเลยแล้วก็ช่วงล่างดูนะฮะลูกค้าสวยมากนะฮะงามมากนะครับนี่นะฮะไม่มีผุนะฮะช่วงล่างเฟรม firm นะฮะสภาพเต็มมากนะครับลูกค้าครับนี่แล้วก็ด้านข้างจะตีตาไฮบริดทั้งสองฝั่งเลยนะครับลูกค้าครับนี่ SK 210 HD นะครับนี่นะฮะรอนะครับปั๊มไม่ต้องห่วงแห้งกริปนะฮะจุดรั่วซึมไม่มีนะครับตัวนี้นะครับนี่สวยมากบอกเลยคันนี้นะฮะเอาไปไม่ผิดหวังนะฮะตัวนี้นะครับนี่ไฮบริดนะฮะสวยนะครับนี่ด้านหลังนะฮะ KOBELCO ตีตาแบบนี้เลยสภาพเวทหลังเนี่ยเต็มๆเลยนะลูกค้าครับสวยมากกล้องหลังแน่นอนมีติดมาให้เรียบร้อย safety จัดเต็มนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะเปิดดูด้านข้างอีกฝั่งในกันอันนี้เป็นในส่วนของแผงหม้อน้ำของเขานะครับนี่แผงหม้อน้ำหม้อแบตเตอรี่กรองอากาศมีติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับตัวนี้นะฮะนี่แล้วก็มีตัวเปิดปิดสวิตช์แบตเตอรี่ติดมาให้เรียบร้อยเลยเพื่อหยุดหน้างานหลายวันนะก็สามารถตัดแบตเตอรี่ตรงนี้ได้เพื่อเป็นการ save แบตของเราในตัวได้ด้วยนะครับถือว่าดีมากนะฮะตัวนี้นะครับนี่แล้วก็มีหนำซ้ำตัวสลับ control เขาก็มีติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับเผื่อหน้างานมีคนขับหลายคนนะสามารถใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับดีมากนะครับโอเคมาเดี๋ยวเราเข้าไปภายในหัวเก๋งกันบ้างนะครับนี่ไฮไลท์ main หลักของเรานะครับ เข้าไปภายในกันนะครับชืบ นี่สภาพหน้าตาภายในนะครับ สวยนะฮะเบาะไม่มีขาดนะครับ หน้าจอจะเป็นหน้าจอสีแบบใหม่หมดแล้วนะครับนี่สวยงามดูง่ายกล้องหลังขึ้นชัดแจ๋วนะครับ พวกแอร์การทำความเย็นนะครับ ก็บอกได้เลยว่ามาเย็นนะฮะพร้อมลุยพร้อมใช้ได้เลยนะครับอ่ะมาเดี๋ยวมาลองขับ test กันเดี๋ยวผมจะลอง test เป็นแบบว่าเป็นรอบต่ำสุดให้ดูนะลูกค้าครับนี่เดี๋ยวจะ test ตัวเดินกับปั๊มให้ดูด้วยนะครับมานะฮะเริ่มกดตัวก่อนเลยนะครับ เชิบลอยได้นิ่มๆนะฮะสบายๆนะครับปั๊มนี่แรงเหลือๆอยู่แล้วนะฮะตัวท็อปนะครับลูกค้านี่ นะฮะอันนี้คือรอบต่ำสุดนะฮะก็ถือว่าปื๊ดป๊าดนะฮะตามไม้ตามมือเดียวมากนะครับนี่ นะฮะ โกเบนะครับสวิงนะครับปื๊ดเนี่ยนะฮะอันนี้คือรอบต่ำนะลูกค้าครับสวิงก็บอกได้เลยว่าเร็วมากนะฮะเนี่ยปื๊ดเลยนะครับนี่นะฮะนุ่มมากนะครับตัวนี้นะครับพร้อมลุยนะฮะพร้อมลุยโอเคลองตัวเดินกันบ้างนะครับนี่เดินหน้านะฮะไปนิ่มๆถอยหลังนะฮะนุ่มๆนะครับบิดตัวนะครับทีละข้างนะครับก็สู้แรงได้ดีมากๆเลยนะครับทั้งสองฝั่งเลยนะตัวนี้นะครับนี่ปั๊มแรงตัวเดินแรงพร้อมลุยพร้อมใช้นะครับตัวนี้นะนี่โอเคอันนี้ก็จะเป็นการพาชมสภาพรอบคันกับสภาพภายในของเขานะลูกค้าครับเดี๋ยวเราถัดขึ้นไปด้านหลังกันต่อแล้วก็เดี๋ยวเปิดฝาเครื่องดูในส่วนของสภาพเครื่องของเจ้าคันนี้กันต่อนะครับผมไปนะฮะถัดขึ้นมาด้านบนนะครับผมก็ทำการเปิดฝาเครื่องยนต์ของเขารอไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับในส่วนของตัวเครื่องยนต์ของเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์4สูบเทอร์โบนะฮะลูกค้าครับตามสายรถขุด200 ของ KOBELCO เลยแล้วก็ในส่วนของรหัสเครื่องของเขานะครับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรหัสเครื่องฮีโน่นะฮะ JO5E นั่นเองนะครับเครื่องฮีโน่นะเครื่องหมด610ล้อนะครับเพราะฉะนั้นพวกกองอะไรกันนะช่างสวิตเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับหาได้ง่ายแล้วก็ราคาย่อมเยาแน่นอนนะครับตัวนี้นะโอเคเดี๋ยวเรามาดูสภาพเครื่องใกล้ๆของเขากันนะครับ นี่นะฮะสภาพเครื่องนะครับบอกได้เลยว่าแห้งสวยดีมากๆนะลูกค้าครับตามสายรุ่นใหม่เลยแห้งกริปสวยมากนะฮะแล้วก็พวกเสียงเครื่องการทำงานของตัวเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นนิ่มแล้วก็ถือว่าเงียบดีมากนะฮะตามสไตล์รถขุดรุ่นใหม่เลยนะครับนี่นะฮะนิ่มแน่นนะฮะเงียบนะครับด้านหลังสวยนะฮะรอยผุรอยสนิมไม่มีนะครับตัวนี้นะครับนี่ด้านหลังเนียนกริปนะฮะแล้วก็ชุดแพร control มอเตอร์สวิงนะครับบอกได้เลยว่าแห้งสวยดีมากเช่นเดียวกันนะครับนี่นะฮะจุดรั่วซึมไม่มีนะจ้าตัวนี้นะครับนี่หล่อๆสวยๆเลยนะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นการพาชมนะฮะสภาพรอบคันนะครับสภาพเครื่องสภาพภายในแล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะฮะของเจ้าตัว KOBELCO นะครับ SK210HD-10 คันนี้นะครับก็ถ้าเกิดท่านใดที่ดูแล้วสนใจนะฮะก็สามารถโทรเข้ามานะครับติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ตัวนี้หน้าบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะก็จะมีรูปของเขาละเอียดละเอียดรอบคันเลยพร้อมกับวิดีโอตอนขับตลอดใช้งานของเขาแบบละเอียดละเอียดเลยนะครับก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะฮะได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีเลยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้ได้บอกได้เลยว่าแห้งสวยทั้งคันนะฮะสภาพ นิบมากนะฮะเนียบมากนะฮะตามใจตัวท็อปนะฮะรุ่น 10 ของเราเลยนะครับนี่สวยนะฮะปั๊มเครื่องนะฮะตัวเดินเนี่ยทำงานได้แน่นระบบครบแรงดีหมดเลยเอาไปพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับค่าตัวก็ไม่แพงด้วย 2 ล้านกลางเท่านั้นนะครับก็จะได้เจ้าตัว SK210 ตัวแรงไฮบริดแบบนี้ไปเลยไปใช้งานได้แล้วนะครับถ้าเกิดท่านได้สนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับผมสำหรับวันนี้ฝากไว้ที่นี้นะฮะถ้าเกิดท่านใดที่ดูแล้วชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์และก็ฝากกด Subscribe นะฮะให้ผมด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะครับสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ